รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกพออาบโชคตกลงกลางทะเลใจ
ยังมีอีกหลายบทเพลงนะครับของพี่ๆวงคาราบาวที่ไพเราะและก็มีความหมายและจะถูกนำกลับมารังสรรค์ใหม่ในสไตล์ของสายเลือดใหม่คนพันบาวแต่จะมีเพลงที่คุณประทับใจและอยู่ในความทรงจำของคุณหรือเปล่าต้องติดตามครับ Baoyoungblood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สอง
สวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Baoyoungblood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สอง นี่คือรายการการประกวดวงดนตรีเยาวชนนะครับที่ใช้บทเพลงของคาราบาวเท่านั้นในการประกวดนะฮะซึ่งบนเวทีแห่งนี้นะครับคุณจะได้พบกับความสนุกความมันและความอิ่มเอมใจจากหลากหลายบทเพลงของคาราบาวในสไตล์ที่เยาวชนคนพันบาวจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ในปีนี้วงใดจะได้เป็นสายเลือดใหม่เยาวชนคนพันบาวรุ่นต่อไปติดตามชมกันให้ดีนะครับและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสนุกพร้อมๆกันเราไปชมกติกาก่อนเลยครับ
และสำหรับกติกาในรอบออดิชั่น กรรมการทั้ง สาม ท่านจะมีคะแนนคนละ สี่ คะแนน รวมทั้งหมด สิบสอง คะแนน ซึ่งในระหว่างที่น้องๆทำการแสดงอยู่ กรรมการมีสิทธิ์ที่จะให้คะแนนหรือไม่ให้ก็ได้ และถ้าคะแนนของกรรมการทั้ง สาม ท่านรวมกันได้ เก้า คะแนน ถือว่าผ่านเข้ารอบ แต่เมื่อการแสดงจบลง กรรมการแต่ละท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ โดยการเพิ่มหรือลดคะแนนลงแบบนี้
เท่าเดิม เพิ่ม หรือลดครับ
เท่าเดิมครับ
พอลดหนึ่ง
เพิ่มหนึ่งครับ
และสำหรับกติกาพิเศษ วงดนตรีที่ได้ เก้า คะแนนขึ้นไป จะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก เพื่อให้กรรมการตัดสินอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าวงใดทำได้ สิบสอง คะแนนเต็ม หรือ Perfect Score วงนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ทันที
อายสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยอดเยี่ยม
พวกเรา Fulfill Ska ค่ะ จากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ยินดีมากเลยโอ้ตายมาจัดเต็มมากมายเดี๋ยวเล่าให้ฟังสิคะ เป็นใครมาจากไหนมารวมตัวกันได้อย่างไรเอาเลือกคำตอบเอาเอง
ค่ะ พวกเราวง Fulfill Ska นะคะ จากชมรมโยธวาทิตโรงเรียนค่ะ ซึ่งเรารวมตัวกันมา สอง ปีแล้วในในแนวเพลงของสกาค่ะ
สกาเพลงแนวสกามันเป็นยังไงลูก
ก็ถ้าง่ายๆเลยก็คือเวลาร้องหรือว่าเวลาเล่นก็จะลงจังหวะสองสี่ก็จะโต๊ะโต๊ะ
อ๋อเล่นวิกบีทเอาพร้อมไหมคะฟูลฟิลสกา
ประมาณนี้ค่ะ
เชิญค่ะ
เอย เกียรติศักดิ์ บางระจัน นั้นยิ่งใหญ่ ล้วนคนไทยกล้าหาญ น่าสรรเสริญ แมนค่ายเล็ก เหนียวรัง ทับให้เดิน กว่าจะเอินถึงเมืองหลวงหน่วง เวลา เพื่อผองพืช เราจะสู้ หลังชนฝา เพื่อลูกเมีย เราจะสู้ สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องเราจะสู้ สุดแรงลา เพื่อบ้านเมืองเราจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพรางชุ่มเย็นยุทธภูมิสงคราม นายจันหนวดเขี้ยวระบือน้ำชวนพวกคนทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจเมื่อต้องการทัพพม่าน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้ใหญ่ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เฮ้ยเกียรติศักดิ์ของความยิ่งใหญ่คนไทยโบราณกล้าหาญต้านศัตรู น้ำใจอย่างนานกล้าสู้ให้ลูกหลานนั้นรู้วีรกรรมบางระจัน เฮ้ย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 
ขอเสียงดังๆให้กับ Fulfill Ska เอาละครับมาฟังคอมเมนต์จากกรรมการของเราทั้งสามท่านนะครับเริ่มจากคนแรกก่อนเลยครับคะแนนเต็มนะฮะครูอ้วนครับ
คือทั้งหมดตรงเนี้ยมันชอบตั้งแต่การที่นำเสนอภาพออกมาแล้วการแต่งกายแบบนี้มันเป็นความใฝ่ฝันของครูอ้วนส่วนตัวนะที่อยากเห็นเยาวชนไทยแต่งตัวแบบนี้ทั้งเมืองเลยอ่ะ ชอบอ่ะนุ่งผ้าโจงกระเบนก็ไปมันดูน่ารัก แล้วก็คุณคุณออกมาเนี่ยคุณออกมาด้วยความมาดมั่นนะเครื่องเป่าอ่ะมันมันยังเร้าใจแล้วมันยังแน่นอ่ะมันคือมันเชื่อมเข้าไปหาได้อย่างสบายๆในขณะที่การร้องของคุณน่ะมันก็แบบ body มันเป็นมันเป็นมันเป็นเรเก้อะเข้าใจป่ะ body มันเป็นเรเก้อะอ่ะมันเหมือนแยกประสาทคือ body เป็นเรเก้ร้องไปเนี่ยเป็นเรเก้แต่เสียงที่มันออกมามันเป็นร็อกอ่ะเออมันเป็นลูกผสมที่ดีคือมันเหมือนกับทุกอย่างมันซึมอยู่ในมิติอนูเลือดของคุณ
ที่คุยกันถึงระดับอะตอมเลยนะเนี่ย
มัน อ้าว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 ความเป็น Baoyoungblood มันต้องเข้าไปอยู่ในสายเลือดเยี่ยม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์ของครูอ้วนนะครับต่อมาเลยครับ พี่เขียวครับเชิญครับ
โอ้โหสำหรับวัยนี้นะ ทำได้ขนาดนี้ก็เป็นชื่นชอบครับและชื่นชมจริงๆเลยภูมิใจด้วยนะครับเครื่องเป่านี่ฉะฉานชัด ปั๊บปั๊บชอบจังเลย เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการฝึกฝนและเตรียมตัวมาอย่างดีทุกอย่าง perfect ลูก
ขอบคุณพี่เขียวนะครับ
ค่ะ
ฟังคนสุดท้ายบ้างดีกว่าครับ เชิญพี่แมวครับ
ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สกา ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรเก้ที่ผสมกับร็อก
คือเพลงนี้ผมตั้งใจอยู่ในคำว่า Root Rock Reggae ครับเหมือนเป็นแบบยุคใน Rock Steady ของของยุคนั้นนะครับที่เป็นก่อนเป็นเมนโต้เป็นอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
คือตั้งใจสื่อออกมาในยุคนั้น
อืม
ครับ
อืมยังไม่ต้องการที่ให้มันแบบจึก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 เพราะฉะนั้น การนิยามของเราในตอนต้นอาจจะ ผิดพลาด นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความคาดหวังไม่ได้บอกว่าคุณทำได้ไม่ดีนะ คุณทำได้ดีแล้วคือน้ำหนัก ขออนุญาตใช้ภาษาวิชาการหน่อย
ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ยังไม่วิชาการใช่ไหม
อย่างฮะ เขาเรียกว่า articulation คือหนักเบาสั้นยาวคุณทำได้ดีมากที่ผมไม่ได้ให้เพราะว่าผมยังไม่รู้สึกว่าเป็นสกา
โอ้ยแล้วเดี๋ยวจะให้ไหม
ไม่รู้ ขอคิดดูก่อน
ต้องอ้อนแล้วล่ะ
ให้เถอะค่ะ
ขอบคุณคอมเมนต์สำหรับพี่แมวนะครับ ตอนนี้ต้องมาลุ้นคะแนนแล้วนะฮะคะแนนที่มีอยู่คือเจ็ดคะแนนกรรมการแต่ละคนจะมีคนละสี่คะแนนนะครับคุณต้องได้เก้าคะแนนถึงจะเข้ารอบต่อไปและถ้าคุณได้สิบสองคะแนนจะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final เริ่มจากกรรมการคนแรกเลยนะครับครูอ้วนครับ ให้น้อง เท่าเดิม หรือลดลงครับ
แม่ รักแล้วรักเลยค่ะเท่าเดิม
เท่าเดิม ยังคงอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับยังขาดอีกสองคะแนนนะฮะ พี่เขียวครับ เท่าเดิม เพิ่ม หรือลดครับ เพิ่มอีกหนึ่ง เอาละฮะ ตอนนี้มีแปดคะแนนแล้วนะครับ แปดคะแนนไม่ถือว่าผ่านเข้ารอบนะครับพวกคุณต้องการเก้าน้องยังมีสิทธิ์ได้ perfect score อยู่นะครับถ้าพี่แมวให้สี่คะแนนเต็ม พี่แมวครับ เท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มอีกหนึ่งครับ
เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน ฟูฟิลสกาผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
จึงมาเป็น วันนี้พกพันเนจร
คือเป็นคนมีบุคลิกเนาะ แล้วก็
สำหรับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากมูลนิธิคาราบาว นอกจากนี้สุดยอดวงดนตรีสายเลือดใหม่คนพันบาวทั้ง ห้า วง ยังได้สัมผัสประสบการณ์ทางดนตรีที่สำคัญ ร่วมเล่นคอนเสิร์ตกับวงคาราบาว ตำนานเพลงเพื่อชีวิตอีกด้วย โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยคาราบาวแดงและ Start Plus
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต